โอเคครับน้องๆวันนี้พี่ก็จะมาทำการจัดคอมอ่ะเนาะอืมจัดคงจัดคอมอ่ะเออราคาเป็นแสนนะน้องๆคือแบบ ไอ เก้า อ่ะน้องๆการ์ดจอ อาร์ ที เอ็กซ์ แบบ สองศูนย์แปดศูนย์ Ti อะไรประมาณนี้เออน้องๆคือแบบอืมราคาเป็นแสนนะเนาะอืมแรมสักหกสิบสี่กิกอ่ะเออคิดเอาแล้วกันนะก็วันนี้พี่ก็ไม่ได้มาจัดคอมให้ตัวเองนะอืมคือแบบพี่ก็จะมาจัดให้แบบเด็กกระโปงอ่ะเออเด็กกระโปงแถวบ้านอ่ะมันอยากได้อ่ะเออก็นั่นไงคอมของพี่อ่ะเห็นไหมอืมนั่นก็เป็นคอมของพี่นะอืมพี่ก็ไม่ได้มาจัดให้ตัวเองเนาะเออพี่ก็มีคอมแล้วอ่ะก็พี่ก็มาจัดให้เด็กกระโปงมันอ่ะเออแบบมันอยากได้อ่ะคือพี่ก็แบบแลกกับการให้มันแบบมากราบเท้าพี่อ่ะประมาณหนึ่งล้านครั้งอ่ะน้องๆเออคิดดูแล้วกันไม่มีใครทำกันใช่ไหมแต่มันทำอ่ะคือคือแบบมันอยากได้น้องๆก็คือแบบมันกราบเท้าพี่แบบเช้าเย็นเช้าเย็นทุกวันทุกวันจนแบบถึงหนึ่งล้านครั้งอ่ะเออพี่ก็เลยแบบเห็นความพยายามมันอ่ะครับน้องๆพี่ก็เลยแบบอืมจัดให้มันละกันนะครับผมแต่ว่ามันแบบเรื่องมากอ่ะเออคือแบบเครื่องหลักหมื่นไม่เอานะพี่แบบเอาแบบโหดอ่ะแรงๆอ่ะเล่นเกมได้ทุกเกมอ่ะเออพี่ก็เลยแบบอืมจัดให้มันเลยละกันนะครับผมซึ่งพี่ก็เห็นในความพยายามของมันนะอืมพี่ก็เลยแบบว่ามันทำได้อ่ะเออหนึ่งล้านครั้งนะกราบเท้านะเออโอเคครับผมเดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยละกันนะครับผมเพื่อเป็นการเสียรายการ โอเคครับน้องๆก็ตอนนี้ก็ของก็อยู่ด้านหน้าของเราแล้วนะฮะนี่ครับน้องๆคือแบบมาจาก เจ ไอ บี อ่ะคือแบบอือหือก็ของเพิ่งมาวันนี้เลยนะครับน้องๆเดี๋ยวเราจะมาดูกันจิ๊บจอยนะอืมสั่งให้เด็กกระโปรงมันอ่ะมันอยากได้อ่ะเครื่องละแสนนะน้องๆเออก็คิดเอาละกันนะโอเคเริ่มจากอะไรก่อนดีอันนี้น่าจะเป็นพวกกล่องของมันนะอืมกล่องอะไรมันนะน้องๆเดี๋ยวเรามาดูกันละกันนะครับโอเคครับน้องๆเดี๋ยวเรามาแกะกันเลยละกันนะครับเพื่อเป็นการเสียเวลานะครับผมเออแกะเลยละกันครับผมก็อืมเริ่มจากตรงไหนดีครับน้องๆเริ่มจากเออเดี๋ยวพลิกด้านแกะแล้วกันอืม โอเคเรามาแกะกันเลยครับน้องๆครับผม อ่ะฮะแกะไปหนึ่งที แม่ เห็นไหมครับน้องๆโคตรเฟี้ยวเลยนะครับผมอืมเดี๋ยวเรามาแกะต่อเลยละกันนะครับโอเคแกะต่อเลยละกันนะครับผมอ่าหนักนะท่านผู้ชมอึ๊บอ่า ไม่จับประมาณนี้ นี่ครับผมทิ้งไปโอเคแล้วก็อะไรอีก จึ๊บอ่ะเหลือตรงไหนอีกเหลือถุงพลาสติกโอเคถุงพลาสติกเราจะแกะแบบ hardcore เลยนะครับทุกคน หล่นนี้ไม่ฮาเลยนะ ออกไปครับโอ้โหเครื่องหนักมาก โอเคครับผมเรามาดูหน้าตาชัดๆกันดีกว่าครับน้องๆสาม สอง หนึ่งเอ้ยจึ๊บอึ๊บ ไม่ นี่ครับผมน้องๆก็เป็นไงฮะก็แบบเฟี้ยวอ่ะเออนะครับผมอ่ะเป็นกระจกด้วยนะตรงนี้เออธรรมดาที่ไหนนะครับผมอ่ะก็เคสก็ไม่ได้ใหญ่อะไรมากนะครับผมก็แบบคือแบบเด็กกระโปรงว่าพี่ไม่ต้องเอาเคสใหญ่นะให้มันอลังการนะครับผมเอาแบบธรรมดาเออกลางๆอ่ะไม่ต้องใหญ่อะไรมากนะครับก็เลยแบบจัดประมาณนี้มาละกันนะครับคือความจริงเนี่ยพี่ก็จะใส่ชุดน้ำให้มันนะแต่ว่ามันบอกว่าเฮ้ยพี่มันหรูเกินอ่ะเออเอาแบบมีความแบบธรรมดานิดนึงนะครับผมก็คือแบบไม่ต้องเอาหรูเกินอ่ะพี่พี่ก็เลยแบบไม่ใส่ให้มันนะตามใจมันนะคือความจริงพี่ก็จะใส่ให้มันนะชุดน้ำอ่ะแต่ว่ามันมันไม่เอาอ่ะเออมาดูรอบๆแล้วกันนี่ครับผมท่านผู้ชมอ่าตรงนี้เหมือนลำโพงเลยนะอืมก็เดี๋ยวดูแบบนี้อาจจะไม่เห็นอะไรมากนะครับเดี๋ยวเราจะไปเปิดเรื่องดูแล้วกันนะว่ามันจะสวยงามสักแค่ไหนอะน้องๆอืมนี่นะให้ดูอีกรอบแล้วกันนี่นะใหม่ๆเลยนะทุกคนเนี่ยไม่ได้จัดฉากนะเออเนี่ยซีลยังไม่แกะเลยนะครับผมเออโอเคเดี๋ยวเราไปดูเปิดเครื่องเลยแล้วกันนะครับว่ามันจะแบบสวยงามสักแค่ไหนอะน้องๆเนาะไปดูแล้วกัน let's go โอเคนะน้องๆตอนนี้พี่ก็ได้แบบทำการแบบยึดที่คอมของพี่นิดนึงนะครับผมเพื่อจะมา test ว่าคอมของเด็กกระโปรงมันจะสวยสักแค่ไหนนะครับผมเออราคาเป็นแสนนะเออน้องๆโอเคครับผมเดี๋ยวเราไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วกันเดี๋ยวเราจะมาทำการเปิดเครื่องเลยดีกว่านะครับผมมาดูว่าจะสวยสักแค่ไหนนะครับผมโอเค สาม สอง หนึ่งครับผม let's go หุย ทุกคนก็แบบสุดยอดไปเลยอ่ะน้องๆคอมเด็กกระโปรงก็สวยเหมือนกันนะเนี่ยทุกคนก็เนี่ยอย่างที่บอกครับผมก็คือที่จริงอะพี่จะใส่ชุดน้ำให้มันนะแต่ว่ามันบอกพี่เอาแบบลดความหรูลงมานิดนึงนะพี่ก็เลยแบบไม่ใส่อะก็เลยแบบใส่เป็นแบบพัดลมที่มากับ ซี พี ยู อะเออส่วนการ์ดจอเห็นเล็กๆอย่างงี้คือแบบอืมไม่ใช่การ์ดจอกะโหลกกะลานะเป็นแบบ อาร์ ที เอ็กซ์ สองศูนย์แปดศูนย์แบบย่อขนาดอะเออทำไมอะก็สั่งแบบพิเศษแบบ limited นะเออมีประมาณสองอันในโลกอะเออทุกคนก็อันแรกก็อยู่ที่ผมแล้วไงเก๋าเกินอะอืมก็ประมาณนี้น้องๆเออเดี๋ยวเรามาดูด้านหน้าดีกว่านะว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูด้านหน้าครับผมเฮ้ยโอ้โหนี่คือคอมเด็กกระโปรงนะน้องๆโคตรเฟี้ยวโคตรเท่เลยอ่ะเออประมาณนี้ไม่มีอะไรมากเนาะเด็กกระโปรงมันคงถูกใจแน่นอนนะเดี๋ยวเราจะมาลองแบบ test เกมสักหนึ่งเกมแล้วกันนะว่ามันจะแบบลื่นปึ๊สลื่นปึ๊สหรือเปล่านะน้องๆโอเค ให้ทุกคนก็แบบ ลื่นนะครับลื่นมากๆเลยครับน้องๆอืมดูดิเดี๋ยวเราจะไป test วิ่งดูละกันนะอืมโอเคครับน้องๆเดี๋ยวเราจะมาลองแบบยิงหัวดูนะว่าแบบจะติดหัวแบบง่ายหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะน้องๆคือแบบมาดูกันนะพี่ก็ไม่ได้เล่นนานแล้วนะอืมอาจจะเล่นไก่นิดนึงก็ต้องขออภัยด้วยละกัน โป้งไปหัวแตกไปครับน้องๆเฮ้ย คือแบบโดนหัวง่ายมากเลยครับน้องๆอือหือเฮ้ยโป้งหัวแตกไปไม่โดนฮะก็พี่ก็ไม่ได้เล่นนานอะเนาะอืมก็ธรรมดานะคนไม่ได้เล่นนะอืม หัวแตกไปครับเฮ้ย แตกโคตรง่ายเลยครับท่านผู้ชม หัวแตกไป ยังไงครับผมโอ้โหไม่แตกว่ะ ไม่แตกว่ะยังไงครับผม เฮ้ยโคตรโกงอ่ะท่านผู้ชม อือหือ ก็ไม่อยากจะโม้อะนะเออคือแบบโคตรโกงอ่ะหัวแตกไปเป็นไงเฮ้ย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 ทุกคนมันขี้หลอยอ่ะเออดูดิโอ้โหอะไรวะอืมยังไงครับผม ยังไงฮะ เป็นไงทุกคนโคตรโกงอ่ะเออคือแบบลื่นมากอ่ะทุกคนพี่ก็ไม่อยากจะโม้หรอกนะ หัวแตกไปเฮ้ยฮะปังหัวแตกไปครับจังหวะนี้ เฮ้ยหัวแตกไปเป็นไงโคตรโกงอ่ะเออบอกตรงเฮ้ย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 ยังไงครับผมจังหวะนี้อื้อหือ เลือดน้อยอ่ะท่านผู้ชม
ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับน้องๆก็ก็ถือว่าโอเคมากเลยนะสำหรับคอมเด็กกระโปรงนะก็ชอบคลิปแนวนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกับช่อง JPLAYX เอ็กซ์ ไนน์ ด้วยนะครับผมเพื่อให้ผมมีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผมเออแล้วกูทำหน้าเหี้ยอะไรวะเนี่ย ก็จริงๆนะครับผมก็ที่จริงแล้วมันก็ไม่ใช่เครื่องละเป็นแสนหรอกนะก็แบบเป็นการทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นแหละเออนะครับผมก็ประมาณหมื่นกว่าบาทนะครับผมประมาณหลักหมื่นนะครับผมหลักหมื่นเนาะตอนนี้ช่องผมเพิ่งพัน sub นะครับผมก็เครื่องละแสนก็คงไม่มีปัญญาเนาะเออทุกคนก็โปรดรับชมด้วยการใช้จักรยานนะครับผมอย่าดราม่านะอืมสำหรับคลิปนี้เราไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับผม อืม